สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแอมจะมาสอนเรื่องของชนิดของคำสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นี้นะคะ ก็คือคำวิเศษค่ะ คำวิเศษเนี่ยวิเศษยังไงนักเรียนอยากรู้ไหมคะ ถ้างั้นเราก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ความหมายของคำวิเศษกันเลยนะคะคำวิเศษวออิวิสอเอสอเศษนอเนนการันนะคะ มันจะไม่เหมือนกับคำว่าของวิเศษนะคะ ถ้าเกิดคำว่าคำวิเศษเนี่ยจะมีตัวนอเนนการันอยู่ข้างหลังนะคะคำวิเศษเป็นคำที่เป็นส่วนขยาย ของคำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนามคำสรรพนามคำกริยา หรือแม้กระทั่งคำวิเศษของมันเองนะคะ ซึ่งเมื่อขยายแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึงเรื่องของชนิดของคำวิเศษนะคะ เราจะสามารถจำแนกชนิดของคำวิเศษได้ทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกันเลยค่ะนะคะนักเรียน ชนิดที่1นะคะก็คือลักษณะวิเศษค่ะ สิ่งที่เป็นลักษณะวิเศษก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกลักษณะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดสีขนาดกลิ่นรสหรือบอกความรู้สึกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าดีคำว่าชั่วคำว่าใหญ่เล็กหอมหวานเหม็นเผ็ดเปรี้ยวอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะวิเศษค่ะ ต่อไปอย่างที่2ก็คือกาลวิเศษก็คือคำวิเศษบอกกาลเวลายกตัวอย่างเช่นคำว่าเช้าสายบ่ายเย็น อดีตอนาคตปัจจุบัน พรุ่งนี้วันนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือกาลวิเศษค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่3นะคะ นั่นก็คือสถานวิเศษ สถานวิเศษก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกสถานที่นั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่าใกล้ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่บนอยู่ล่างอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวานะคะ ต่อไปชนิดที่4ก็คือประมาณวิเศษ เป็นคำวิเศษที่ใช้บอกจำนวนหรือปริมาณค่ะ อย่างเช่นจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หรือมากน้อย หลาย บ้าง บ่อย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำวิเศษชนิดที่5นะคะ ได้แก่ปฏิเสธวิเศษนะคะคำวิเศษชนิดนี้เนี่ยจะแสดงการปฏิเสธหรือไม่ยอมรับค่ะ จะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ให้ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และชนิดที่6 ประติชญาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงการขานรับหรือการโต้ตอบนะคะ หรือคำลงท้ายให้สุภาพนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่าครับ ค่ะ ขอรับ เป็นต้นค่ะ คำวิเศษชนิดที่ 7 นะคะก็คือนิยมวิเศษค่ะ คือคำวิเศษที่แสดงความชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ โดยมีคำว่า นี้ นี่ นั่น โน่น ทั้งนั้น แน่แน่ แน่นอน เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ชนิดที่ 8 ก็คืออนิยมวิเศษมีคำว่าอะอยู่ข้างหน้าก็แปลว่าไม่นะคะ เมื่อกี้นิยมะแปลว่าชี้เฉพาะ เพราะฉะนั้นอนิยมะก็แปลว่าไม่ชี้เฉพาะค่ะ อย่างเช่น ใด อะไร ใคร ยกตัวอย่างประโยคที่ใช้อนิยมวิเศษนะคะ อย่างเช่น ใครจะไปเป็นเพื่อนฉันก็ได้อันนี้ก็คือ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นใครนะคะคำวิเศษชนิดที่ 9 นะคะ ก็คือปริจฉาวิเศษคำว่าปริจฉาแปลว่าคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นปริจฉาวิเศษก็คือคำวิเศษแสดงคำถาม หรือแสดงความสงสัยค่ะ จะมีคำว่า เท่าไร เมื่อไร ใด อะไร ไหน ทำไม เป็นต้นนะคะ และสุดท้ายเลยชนิดที่ 10 นะคะ ก็คือ ประพันธวิเศษ ประพันธวิเศษนะคะ ก็คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน มีคำว่าที่ ซึ่ง อัน เพื่อค่ะ ต่อไปมาดูหน้าที่ของคำวิเศษกันบ้างนะคะ คำวิเศษจะมีหน้าที่ต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 ทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า คนตัวเล็กใส่กระโปรงสั้น คำว่าตัวเล็กนะคะ ขยายคำนามก็คือคำว่าคนนะคะ บอกให้รู้ว่าคนคนนี้มีลักษณะก็คือเป็นคนตัวเล็กๆและก็คำว่าสั้นเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่ากระโปรงนะคะ ซึ่งบอกให้รู้ว่ากระโปรงมันสั้นนะคะ ต่อไปพ่อซื้อรถใหม่ คำว่าพ่อซื้อรถใหม่นะคะคำที่เป็นคำวิเศษก็คือคำว่าใหม่บอกลักษณะของรถนะคะ ว่ารถเนี่ยมันใหม่ค่ะ นักเรียนสังเกตตัวสีแดงซึ่งเป็นคำวิเศษนะคะ จะอยู่ข้างหลังคำที่มันขยายทุกครั้งเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนตัวเล็ก กระโปรงสั้น รถใหม่ค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ หน้าที่ที่ 2 ก็คือ ใช้เป็นการขยายคำสรรพนามค่ะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า เขาคนนั้นมาหาเธอเมื่อวานนี้คำวิเศษก็คือคำว่าคนนั้นนะคะ ขยายคำสรรพนามก็คือคำว่าเขา บอกให้รู้ว่าเป็นเขาคนนั้นไม่ใช่คนอื่นค่ะ และต่อไปประโยคที่ว่าฉันเองที่ชวนเขามาคำว่าเองเป็นคำวิเศษขยายคำสรรพนามก็คือคำว่าฉันนะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นฉันคนนี้แหละเองที่ชวนเขามาค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษต่อไปนะคะ ก็คือทำหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะ อย่างเช่นประโยคที่ว่าน้องวิ่งเร็วคำว่าเร็วเป็นคำวิเศษขยายคำกริยาก็คือวิ่งนะคะ บอกให้รู้ว่าน้องเนี่ยวิ่งเร็ว ต่อไปคนอ้วนกินจุคำว่าจุเป็นคำวิเศษนะคะ ขยายคำกริยาก็คือคำว่ากิน บอกให้รู้ว่ากินจุ ความหมายของคำว่ากินจุก็คือกินเยอะกินไม่หยุดนะคะ ต่อไปหน้าที่ของคำวิเศษในการทำหน้าที่ขยายคำวิเศษของมันเองนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่าลมพัดแรงมากคำว่ามากเป็นคำวิเศษ ขยายคำวิเศษก็คือคำว่าแรงค่ะ ต่อไปเขาร้องเพลงเพราะจริงๆนะคะคำว่าจริงๆเป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าเพราะซึ่งเป็นคำวิเศษเช่นเดียวกันนะคะ บอกให้รู้ว่าเพราะจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของคำวิเศษค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วก็หยิบหนังสือมา แล้วก็เปิดไปที่หน้า 54 นะคะ เราจะทำทั้งหมด 2 หน้าด้วยกันนะคะ ก็คือหน้า 54 และหน้า 55 ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาหน้า 54 จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 ใหญ่เราทำกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำในข้อ 4 ใหญ่ คำสั่งก็คือนำคำวิเศษในประโยคต่อไปนี้ มาวิเคราะห์ว่าทำหน้าที่ขยายคำใด มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่เขากำหนดให้ก็คือประโยคที่ว่า กิ้งกือมีขามากมายนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำไหนเป็นประธานในประโยค ประธานก็คือคำว่ากิ้งกือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถขีดออกได้เลย ต่อไปคำว่ามี มีเป็นคำอะไรคะ เป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำวิเศษก็ขีดออกได้เลย ต่อไปคำว่าขา ขาก็คือเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นกิ้งกือมีขาเนี่ยเป็นประธานกริยากรรม เหลือคำว่ามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ามากมายคือคำวิเศษ คราวนี้เรามาดูว่าคำว่ามากมายเนี่ยขยายคำว่าอะไรนะคะ จะเป็นกิ้งกือมากมาย มีมากมายหรือขามากมายคะ คำตอบที่ได้ก็คือขามากมาย เพราะฉะนั้นคำว่ามากมายขยายคำว่าขาค่ะ ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะในหน้านี้ ประโยคที่ว่ามดคันไฟกัดเจ็บมาก มดคันไฟเป็นประธานใช่ไหมคะ นักเรียนก็ขีดออกได้เลยว่าไม่ใช่คำวิเศษแน่นอน ต่อไปคำว่ากัด กัดก็คือคำกริยา เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คำวิเศษ ส่วนคำว่าเจ็บมากนะคะ มันก็คือคำวิเศษนั่นเอง บอกให้รู้ว่ากัดอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเจ็บมาก เป็นคำวิเศษต้องเอามาเติมในช่องวงกลมข้างหน้านะคะ ขยายคำว่า กัดค่ะ ข้อที่2ยุงและบึ่งมีปากแหลมนะคะ นักเรียนก็ต้องหาคำวิเศษมาเติมในวงกลมแรก แล้วก็มันขยายคำว่าอะไรนักเรียนก็มาเติมในวงกลมข้างหลังค่ะ ต่อไปในหน้า 55 นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่3แล้วกันนะคะ ลุงบุญปลูกผักหลายชนิด ลุงบุญเป็นประธานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำวิเศษละคำว่าลุงบุญคำว่าปลูกก็เป็นคำกริยา ลุงบุญปลูกอะไร ปลูกผัก ผักก็เป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าลุงบุญปลูก แล้วก็ผักเนี่ยไม่ใช่คำวิเศษแน่นอน เหลือคำว่าหลายชนิด คราวนี้หลายชนิดเป็นคำวิเศษ นักเรียนก็เอาคำว่าหลายชนิดมาเติมในวงกลมช่องที่1ด้านหน้านี้นะคะ และ คำว่าหลายชนิดมันขยายคำว่าอะไร ลุงบุญหลายชนิด ปลูกหลายชนิดหรือผักหลายชนิดคะ ขยายคำว่า ผักนะคะ ผักเป็นยังไง ผักหลายชนิด เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมคำว่าผักในช่องวงกลมด้านหลังค่ะ ส่วนอีก2ข้อ ข้อ4กับข้อ5นะคะ ข้อ4เจ้าแก่นวิ่งเร็วมาก และข้อ5แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนหาคำวิเศษมาเติมในวงกลมช่องแรก และเอาคำที่มันขยายเนี่ยมาอยู่ในช่องวงกลมด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกัน ให้นักเรียนลองทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูทางไลน์เหมือนเช่นเดิมค่ะ ในวันจันทร์ที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีการสอบเก็บคะแนนในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนาม คำกริยา คำสรรพนาม หรือคำวิเศษที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะนำมาสอบเก็บคะแนนในวันจันทร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนอ่านหนังสือทบทวนความรู้นะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีเนี่ยก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องของชนิดของคำนี้ให้นักเรียนอ่านทบทวน หรือนักเรียนอาจจะดูคลิปการสอนของคุณครูย้อนหลังเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ